พลังเยาวชนสู่ความมั่นคงของชาติ KKU จุดพลังรักชาติ สร้างอนาคตไทย เสียงดนตรีจาก KKU Band และเสียงประสานจากนักเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดังก้องไปทั่วศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความรักชาติ ความภาคภูมิใจ และความเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้ถูกแปลเปลี่ยนเป็นเวทีแห่งแรงบันดาลใจและพลังสามัคคี ภายใต้โครงการส่งเสริมพลังเยาวชน สร้างความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้ แลกเปลี่ยน และรับฟังประสบการณ์จริงจากผู้นำระดับประเทศ โดยมีท่านพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สอง ให้เกียรติบรรยายพิเศษในหัวข้อ เรื่องเล่าจากแม่ทัพกุ้ง จากแนวหน้าสู่แนวหลัง สร้างพลังแห่งความสามัคคี โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชันชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมกว่า ห้าพัน คน ด้วยความอบอุ่น และหนึ่งในไฮไลท์ของงาน คือการจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และโรงงานต้นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งสะท้อนบทบาทสำคัญของมข.ในการขับเคลื่อนประเทศ ด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อความมั่นคงและยั่งยืน และตลอดการบรรยายพลโทบุญสินได้สื่อสารถึงความเสียสละของทหารในการปกป้องประเทศชาติ และกระตุ้นให้เยาวชนไทย ยืนหยัดด้วยความดี มีความรักชาติ และรู้เท่าทันสื่ออย่างมีสติ โดยเฉพาะในยุคที่ข่าวปลอม และข้อมูลบิดเบือนแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว โครงการส่งเสริมพลังเยาวชน สร้างความมั่นคงแห่งชาติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงแค่เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างเยาวชน กับผู้นำทางการทหารเท่านั้น หากแต่ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแนวคิด มหาวิทยาลัยเพื่อสังคม ผ่านการส่งเสริมให้เยาวชนเกิดจิตสำนึกด้านความมั่นคง ความสามัคคี และความรักชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ให้ความสำคัญกับการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ยังนอกจากนี้ยังแสดงถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในการเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยชั้นนำที่มุ่งพัฒนาคน สังคม และประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ให้เป็นศูนย์กลางทางปัญญาที่ร่วมสร้างอนาคตของชาติอย่างมั่นคง และมีคุณค่าต่อไป